DEEPAL S วัน ขอนแก่นสุวิทย์มี่ที่ปรึกษาการขาย สวัสดีครับ สาม โปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด DEEPAL L O เจ็ด โปรโมชั่นที่ หนึ่ง รับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เมื่อดาวน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์และผ่อน สี่สิบแปด งวด พร้อมรับสิทธิพิเศษ DEEPAL Premium Care มูลค่า สองแสนห้าหมื่น บาทโปรโมชั่นที่ สอง ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนาน สอง ปี พร้อมพรบ และรับบัตรกำนัลเซ็นทรัลมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท โปรโมชั่นที่ สาม พิเศษสำหรับเจ้าของธุรกิจเช่าซื้อแบบ Financial Lease สามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้สูงสุด สามหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนต่อคัน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสุวิทย์บี้ DEEPAL S วัน ขอนแก่น ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม ห้า แปด